ค่ะน้องอายสกนาพรเสียงหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อุ้ย
อะไรลูก
พิซือ
มิซื้ออย่าง
พิซือ
อ่ะมิซื้อเอาเอาเอา
ค่ะนางเอกน้อยแสนบุญไหว้น้องอายสกนาพรค่ะ
อยากวุ่นวายบ่วุ่นวายอยู่หลังเวทีดื้อปั่นลิงหน่อยก็ยังมาพี่น้องครับเอาลูกแหละเมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องมาหลายคนอ่ารอบก่อนเท่ากับแม่แล้วนะคะรอบนี้คนใหม่กับมาอีกคนแล้วอยากฟังเพลงสิได้ลูก
ค่ะ แม่แล้วจ้ะ
เอาโลกของพึ่งทันดี เอาขอเสียงพี่น้องอยากฟังเพลงโลกของพึ่งนะคะ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน ได้คนร่วมเดิน
สดสวดพี่น้องค่ะ
แม่แม่จ๋า พ่อ พ่อเร็ว
ยังลูกเอิ้นพี่น้องยังว่ามึงหัน
พี่น้องจ๋ามื่อนี้อาจเสียงอีหลาอาจสิบ่เต็มที่เด้อจ้าอีหลาเป็นไข้จ้า
เด็กน้อยออกงานหลายพี่น้องค่ะท่านเป็นผู้ใหญ่คือจังมือข่อยกันยังไข่เนาะส่วนเด็กน้อยไข่สิว่าท่านเป็นผู้อื่นนี่มันไห้มันเหนียมันนั่นเหรอได้เดี๋ยวนี้
ตัวลูกมาจากไหนอุ้ยยายสายพ่อหนูคือบ่ขึ้นมาเนาะ
เอาพ่อหนูก็เป็นวัดนั่นเลยลูก ขอประทานอภัยนะพี่น้องเด้อมือนี่
ยายสา
จ้าลูก
บ่แม่นได้พ่อไปกินเหล้าอยู่เต็นท์พ่อแม่สุริยา
โอ๊ย ไปกินแล้วจะได้พ่อไปนอนพักผ่อน
บ่เสือดอกลอง
มาเชิญรู้สิร้องจะไหน
ตัวลูกว่าจังได จึงไล่ไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อตัวลูกผู้นี้จังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาไผน้อบังใจ ถ้าบ่หรือโตนอาอายขยัน พ่อ
ร้องอะไรอ่ะ
หนูขอโทษ มันมัน
อันอันนี้ไม่แต่ลูกเจ้านะข่อยบ่เกี่ยวนะ
อามาพาลูกลงพาลูกลงพาลูกร้องอย่างอีสา
เอาข่อยก็ว่าสิร้องแต่ลูกเจ้าร้องก่อนเนาะข่อย
ไอ้พ่อ
ข่อยจิเกี้ยงกับว่าในนี่ในอนาคตเขานี่ผู้ใจคาตัวข่อย
หนูขอ
ผู้ใดสิมาหากินเหล้าอยู่หันบ่ดีต่อสุขภาพ
ว้ายอีพ่อมากินดอกเดียวอีพ่ออาบเอา
ว้า